เป็นช่วงของการยอมรับปริญญา นะครับของมหาบัณฑิตกับดุษฎีบัณฑิตวันนี้ก็ ถือว่ามีการ พระนะครับได้รับ ปริญญาของจากพม่าลูกศิษย์ปีนี้ ก็ทำได้ 11 ท่านแต่เขารับ ประสาทปริญญา 3 ท่านนะครับซึ่งวันนี้ก็กำลังช่วงจังหวะ ให้เกิด ความเหมาะสม มีหลายส่วนนะครับที่ เป็นการ กำลัง เรียกว่า ปรับก็มีและก็กำลังปรับ ในหลายๆส่วนที่จะต้องถ่ายรูป ที่จะต้องพบปะกับญาติโยมแล้วก็การ คมนาคม ก็เป็นไปโดย ความ ยากลำบาก นะครับสำหรับ ชาวต่างชาติเองก็ เรามีการ มาเห็นแห่ มาห้อมล้อมมาชื่นชม มาแสดงพิธีกรรม ที่ทำให้ถึงว่าความยิ่งใหญ่ อย่างมากมาย นะครับเดี๋ยวจะพาชมสักนิดหนึ่ง สำหรับ ชาว ไทยใหญ่ หรือชาวพม่านะครับในกลุ่มบางกลุ่มก็ได้มีการ เตรียมพร้อมเตรียม ที่ในการที่จะ ให้ต้อนรับนะครับของ เขาอย่างนี้นะครับก็เลยอยากให้ได้เห็นว่าเป็น ความสำคัญ ให้ความสำคัญอย่างมากมาย ของการเยี่ยมกัน ก็ แสดงความยินดีนะครับนิดหนึ่ง กับนิสิตพม่าที่ได้รับ นะครับก็ได้มี กลุ่มของชาวพม่านะครับในการ แสดงการต้อนรับนะครับก็ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญ ในการเฉลิมฉลองกันแต่ว่าเดี๋ยวก็ เป็นส่วนที่ นิสิต ได้แสดงวัฒนธรรมประเพณี ชื่นชม ชาว เดินเดี๋ยวก็จะพาชม เรา ได้ ต้อนรับกันอย่างไรนะครับ ก็หลากหลาย แต่ก็ถือว่า เพื่อจะถึง นะครับหนึ่งเป็น กำลังอยู่กับ เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะต้องใช้เวลา โอ้ congratulations โอเค thank you แล้วก็หลากหลายนะครับ ความ ชื่นชมญาติโยมพระก็อยู่ใน ปฏิปทา น่าเลื่อมใสความงดงาม ก็เลยได้ มีการว่าแต่ว่า ตอนสมัยเรารับก็ค่อนข้างที่จะ ต้องใช้ ความ <coughs> พิธีการ ในหลายๆส่วนที่ เรียกว่า ไม่สงบนะ มีหลายส่วนที่ค่อนข้างจะต้องโอ้โห ใช้ ความหลากหลายในปีนี้ก็ไม่รู้ว่า ครูบาอาจารย์ได้ ประสบการณ์อะไรบ้าง ในหลายๆส่วน ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ มีการถ่ายภาพแล้วก็ มี อะไรที่มอบของรางวัลให้ มากมาย หลายๆส่วน แต่ว่าแบบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมีภาพ แล้วก็อยากได้ อะไรที่ ค่อนข้างจะ ยากลำบากในการค้นหานะครับ จน มานะครับโยมก็มาแล้วก็ น่าจะรับอภิธรรมนะครับรับอภิธรรม แล้วก็มีรถวิ่งเข้าวิ่งออก นะครับอุบัติเหตุฉุกเฉิน มากมายในหลาย ส่วนนะครับเรียกว่าไม่ธรรมดาสำหรับ การรับปริญญาเพราะว่า
ระวังรถด้วยนะครับ
หลายครับ มาตามค่ำเคลื่อน
ระวังรถบัสด้วยนะครับด้านหลังนะครับรถบัสนะครับเราจะไม่จอดรับส่งผู้โดยสารนะครับ กรุณาให้รถของท่านเคลื่อนด่วนเลยนะครับตอนนี้จราจรติดขัดนะครับ
เรียกว่ากำลังอยู่ในบรรยากาศของการ เรียกว่ามี
ตะโกนเมืองคายนะครับด่วนเลยนะครับ
ความ <coughs>
ถ้าท่านไม่ด่วนนี้ผมจะเปลี่ยนเสียงวอลลุ่มใหม่นะครับ
วุ่นวายนะ แต่ตอนจะมารับก็วุ่นวายวุ่นวายยิ่งกว่านี้
ขยับมาเลยนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยก็จะ
ขยับมาเลยนะครับรถทุกคันเลี้ยวซ้ายนะครับ
วุ่นวาย ในการหาคนนั้นคนนี้แล้วก็ห่วงคนนั้นคนนี้เพราะว่า
ครับไม่จอดรับส่งผู้โดยสารระหว่างทางนะครับ
อะไรอย่างมากมายนะครับอันนี้ก็อยู่ในร่ม
เลี้ยวซ้ายนะครับซ้ายอย่างเดียวนะครับ
เป็นเงา
บัณฑิตใหม่ระวังรถด้วยนะครับสัญจรไปมานะครับ
ก็มีแก้วดอกไม้ คนก็รับ
สัญจรไปมานะครับระวังรถด้วยนะครับ
นะครับ มาแสดงความชื่นชมยินดี
รถทุกคันเลี้ยวซ้ายนะครับ
กับพระรูปพระรามของ
ครับรถอีแตนนะครับเปิดทางด้วยนะครับรถขยะนะครับตรงไปนะครับ
พระ ที่มีส่วนเกี่ยวพันเป็นญาติโยม
รถขยะนะครับตรง เลี้ยวไป
เยอะแยะเลยนะครับวันนี้
ไปนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ
ไปชมบรรยากาศความวุ่นวายนะครับ ความวุ่นวายใน
ไปนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับรถทุกคันเลี้ยวซ้ายนะครับ
เรื่องของความสุขอันนี้อาจจะไม่เรียกความสุขเรียกว่าความสนุกก็ได้
รถอีซูซุนะครับไม่จอดรับส่งผู้โดยสารนะครับให้เคลื่อนมาเลยนะครับญาติโยมสัญจรไปมาระวังรถด้วยนะครับ
เป็นความสนุกมากกว่านะครับที่เราท่านได้เห็นนะครับว่า
นะครับรถทุกคันนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ
เป็นไป เป็นมา
โยมนะครับระวังรถด้วยนะครับรถอยู่ด้านหลังครับ
นะครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับมีหลายส่วนนะครับก็อยู่ในช่วงของ
เดี๋ยวรถจะกันดาบนะครับ
การยินดีต้อนรับ
ตรงมาเลี้ยวซ้ายนะครับ
ของส่วนต่างๆทุกอย่างนะอันนี้ก็ ถือว่าเป็น ความ
รถบัสนะครับไม่จอดรับผู้โดยสารนะครับตรงมาเลยครับตอนนี้จราจรติดขัดนะครับ
พร้อมแล้วก็ การวิ่งหานะ คนนั้นอย่างนี้คนนี้อยู่ที่นั่น
พระพม่านะครับระวังรถด้วยนะครับพระพม่าผมว่าพม่าเดี๋ยวท่านสวดผมอีกแล้ว ท่านบอกว่าต้องเป็นมองเห็นหน้านะครับ ตรงมานะครับ
ก็มีส่วน ต่างๆหลายๆอย่าง ครับ
ตรงมาครับตรงมาครับรถบัสนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ
จัดการ ไม่ว่า คนเดินไปเดินมาคนถ่ายรูป
แม่ชีเมียนมานะครับ
วิ่งนะ
บุตรของเมียนมา เลฟครับเลฟไลท์ครับท่านอยู่กรุณาอยู่ริมถนนนะครับ แม่ชี แม่ชีแม่ชีระวังรถเลยครับแม่ชี
ก็
นะครับระวังรถด้วยนะครับ
หลากหลายนะอันนี้ก็มีทั้งของภาษาคริสต์นะครับ
ระวังระวังนะครับ ตรงมานะครับรถรางนะครับระวังไม่
ท่านก็มารับปริญญาด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เปิดกว้างนะครับ
ระวังไม่ชีนะครับไม่ชีพม่านะครับ
คริสต์มาเรียน IBC นะครับ
ผมจะไม่พูดพม่า
เพื่อจะอย่างน้อยก็รู้เรื่องของ
พม่า
พระพุทธศาสนา
เมียนมานะครับตรงมาครับตรงมา
นี่เขาก็มารับปริญญานะครับน่าจะเป็นปริญญาโท
นะครับตรงมานะครับ
นะครับ
ตรงมาเลี้ยวซ้ายนะครับตรงไปนะครับ
ก็มีบ้างนะ
รถรางนะครับขึ้น
ไม่ใช่ว่า
นิดหนึ่งนะครับรถรางนะครับตอนนี้จราจรติดขัดนะครับ
เราจะปิดกั้นเฉพาะชาวพุทธ เราก็ชาวคริสต์เองหรือชาว
นะครับ
ฮินดู
ซ้ายนะครับรถเลี้ยวซ้ายนะครับ
ชาว อะไรดี
นิดหนึ่งนะครับ
ชาวอิสลาม เราก็เปิดกว้าง กับทุกท่าน กับที่ศึกษาเราเรียนนะครับท่านก็ ศึกษาหาความรู้ นะครับ ก็ มากันเต็มมากันเต็ม เต็มนะครับ นี่เป็นช่วงของความยินดี
นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับซ้ายนะครับ
สำหรับ ปริญญา กว่าจะได้มาไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
ครับ ของการได้ ศึกษาการถ่ายรูปนะครับ ดูวิธีการนะครับความหลากหลาย ก่อนก็ขอรูปได้รูป ก่อนก็ได้ในความหลากหลายอย่างที่ สำเร็จแล้วบางคนก็ถ่ายตั้งแต่เช้า นะครับก่อนก็ต้องขายพลาสติก ขายถุงใส่ปริญญาเพราะไม่ได้รับปริ ญา แต่บางคนก็ต้อง หาวิธีรับ ครับ ทุกคนแล้วก็ นี่ก็จะวุ่นวายก็คือหาแล้วก็ การตั้งเสร็จแล้วก็ไปก็คงจะต้องเก็บ มีการเก็บ ก็มีการเก็บ อะไรต่างๆอะไรได้อย่าง ความหลากหลาย การที่เราได้รอรอก็จะมีบ้างนะครับ ไม่รู้ว่า ใครอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไร นี่ก็อย่างในความวุ่นวายถึง ค่อนข้างที่จะวุ่นๆนะครับสำหรับ งานพิธี คือ มีการเหนื่อยมีการรอมีการ ใช้เวลา ครับแล้วก็หลากหลาย ใน พิธีการนะครับ ลูกศิษย์ก็รับแต่ว่าเราก็ไม่เห็นหรอก นี่เขาก็เตรียมการ เตรียมพิธีการเนี่ยต้อนรับนะครับเตรียมธง อันนี้ก็แห่ ระดับ พระชัยยาโด สวัสดีครับโอ้ ว่าง yes have some celebrate เขาทำอะไรกันนะ แห่ไปไหนกัน แห่ไปไหน แห่ไปกันโอ้ very good very good แห่ไปไหนเนี่ย พูดภาษาพม่าให้ฟังหน่อยอธิบาย explain about this explain about it พูดไทยได้ไหมหรือพูดอะไรก็ได้พูดภาษาไทยก็ได้เขาอธิบายหน่อยเนี่ยเขาทำอะไร พูดไทยได้อธิบายประเพณีเนี่ย ทำไมอธิบายไปเดี๋ยวเขามีพิธีอะไรบ้าง
อ๋อ มีหลวงพ่อพระอาจารย์นะครับมารับปริญญาด้วยครับก็เลย
พระอาจารย์เขาเป็นกิตติมศักดิ์หรือเป็น
มาส่ง ปริญญาโท
ปริญญาโท
ใช่
ชื่ออะไรนะ
คุณพ่อพระปัญญาครับปัญญา
พระปัญญา
ใช่ปัญญานภัส พระปัญญา
ปัญญาที่เป็นมอญนะหรือเปล่าอ๋อโอเคอ๋ออาจารย์ปัญญาที่เป็นมอญใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ใช่มอญ
อันนี้อะไรก็มีโอเคเข้าใจแล้ว
อาจารย์อาทิตย์หน้าไม่มีเรียนใช่ไหมครับ
ฮะ
ไม่มีเรียนแล้วใช่ไหมครับ
แล้วแต่นิสิตเลยถ้าอยากเรียนก็เรียนไม่อยากเรียนก็ตามสไตล์ค่อยไปเรียนปีใหม่ก็ได้ <laughs> แล้วแต่นักเรียนนะนักเรียนถ้านักเรียนอยากเรียนก็เรียนแต่ว่ามันอาจจะความเกี่ยวแต่ว่าเดี๋ยวก็มี การปฐมนิเทศเรื่องของการปฏิบัติธรรม ปฐมนิเทศเรื่องการปฏิบัติ ความหลากหลายนะครับในของการรับปริญญาบรรยากาศนะก็ว่ากันไปตามธรรมชาติ แล้วก็ มีประเพณีแบบมอญประเพณีแบบพม่านะครับ นี่ก็เตรียมแห่นะครับการรอรับครูบาอาจารย์ <coughs> ก็อยู่ในช่วงของเพิ่งเสร็จนะเพิ่งเสร็จของ อันนี้ของปริญญาโท ที่ คอยต้อนรับนะครับ ความหลากหลายในอะไรต่างๆก็จะความร้อน นี่ก็เป็นนิสิตของมหาจุฬานะครับก็อยู่ในช่วงของการเรียนอังกฤษโปรแกรม เพราะว่าก็เป็น ช่วงของการ ต้อนรับนะครับสู้ดูแลนะครับก็มี การแต่งองค์ทรงเครื่อง เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมนะของประเพณีของประจำชาติของอินเดียก็จะใส่สารีอย่างเงี้ย นะครับจนจะ เรียกอะไรกุปตาปรากุปตาเนี่ยได้ลืมไปแล้ว กุปตาก็คือใส่ชุดที่มีต่างๆแล้วอันนี้ก็จะใส่ธงนะครับอันนี้เป็นธง สหประชาชาตินะก็คือธงฉัพพรรณรังสีก็คือรัศมีที่แผ่ซ่าน ออกจากสรีระของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ความหลากหลายความมากมายความมืดมนนะครับนี้ก็ของไทยก็จะเป็นอีกหลายส่วนที่มีการ เพิ่มสีสัน เพิ่มคุณค่า สำหรับ การที่จะได้ มีการ เรียกแสดงความยินดีนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้จบนะก็จบปริญญาโทแล้วก็ต่อด้วย ปริญญาเอกนะครับก็จะเป็นส่วนต่างๆหลายๆส่วนที่ อาจจะมีขบวนนะตั้งขบวนเพื่อ เป็นการทำให้เกิด ความ สดใส นะครับความเป็นไปของ การที่ทุกคนได้รับนะครับมาก็ส่งจากรุ่นสู่รุ่น แสดงคุณค่าของใบปริญญาที่กว่าจะได้มาแล้วก็เมื่อได้มาแล้วนะครับก็มีการชื่นชมมี การทำลายความริษยาออกไปจากจิตใจ ริษยาอรติโรกนาสิกาอรติความไม่ยินดีด้วยแล้วเกิดความขัดแย้งต่อทุกองค์กรก็เป็นส่วนที่ ไม่เกิดความดีนะครับไม่เกิดความดีมันก็มีปัญหา เรื่องของการริษยาเรื่องของความ เรียกว่าจ้องทำลายร่างอคติเป็น พยาบาท เป็น สิ่งที่อำนาจแห่งความชั่วร้ายแฝงในใจที่ค่อนข้างจะรุนแรงและก็เร่าร้อน จิตใจเผารนตลอดทั้งร้นออกมาไปทำร้ายคนนั้นคนนี้ ชีวิตก็หามีความสุขไม่นะครับ นี่ก็เป็น ส่วนหลายสิ่ง ที่ ตั้งอยู่ในวิถี แห่ง ความ ทุกข์ความทุกข์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงนะครับนี่ก็เป็นลูกศิษย์นะที่ เราใช้ในการที่นะครับใช้พิธีนะครับ ในหลายส่วนนะอันนี้ก็ส่วนใหญ่ล้วนเป็นนิสิต ของคณะมนุษยศาสตร์นะที่เขาได้ มาศึกษาเมื่อมาศึกษาแล้วก็เลยต้อง ได้รักษาวัฒนธรรมด้วย ก็เรียน กับสิ่งที่มีอยู่ exist นะ exist แล้วก็เพื่ออัปเกรดอัปเดตเพิ่มมูลค่านะครับ for valuable to the ceremonies and also in the memories in the on everything นะครับก็เพิ่มมูลค่าต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย อันนี้เป็นคณะมนุษยศาสตร์นะครับที่ มีอยู่กันนะก็จะส่งรุ่นสู่รุ่นนะอันนี้ประเพณีของมอญก็ธรรมดาว่าจะต้องมี ในส่วน ต่างๆที่จะต้องมีนะตอนนี้ก็ ต้องเรียนอีกเยอะพอสมควรพอสมควร ในเรื่องของ วัฒนธรรมนำมาซึ่งความเจริญนะสิ่งที่เป็นความรู้นำไปสู่ความเจริญนำไปสู่ความเจริญก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับ สรรพชีวิตนะครับกับสิ่งที่ เป็นแนวคิดเป็นความ รุ่งเรืองนะครับความไพบูลย์ความงดงามนะครับนี่ก็ถือว่าได้ถ่ายทอดไป เพราะหลายท่านก็อยากจะมองไม่เห็นหลายท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับเรื่องที่ มีอยู่นะครับในความหลากหลายนะครับก็เรียก variation นะครับหรือใน sociolinguistic นะครับอันนี้ก็เป็นส่วน สำคัญส่วนสำคัญที่ มา มีอยู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนไป บางท่านเราอาจจะไม่รู้ เมื่อไม่รู้เราก็ไม่ได้เห็นคุณค่าและไม่ได้สัมผัสนะครับเราก็ เกิดความขัดแย้ง ความขัดแย้งต่อ สรรพสิ่งทั้งหลาย ขัดแย้งต่อสรรพสิ่งทั้งหลายมันเกิดความขัดแย้งมันจึง เรื่องที่จะเกิดสงคราม นะครับเป็น civil war นะสงครามกลางเมือง หรือว่าเป็น World War นะครับสงครามโลกซึ่งไม่น่าจะเกิดถ้าเรารู้จักมาหา คุณค่าหาสิ่งต่างๆที่ แนวทางร่วมกันในการพูดคุย ในความสุขในความ ที่เรา เรียกว่าอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน นะครับอยู่ด้วยกันก็จะเป็นสิ่งที่จะเกิดความคุณค่า เกิดมูลค่า ก็คือตั้งจากวัฒนธรรมต่างๆทั้งหลายวันนี้ก็ร้อนนะขนาดเป็นหน้าหนาวถ้าจะเดือนพฤษภานะร้อน double ร้อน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 แล้วร้อนอีกแล้วยิ่งกว่าร้อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนเตรียมแห่นะครับได้อย่าง สมบูรณ์นะครับแต่ว่าก็เหงื่อแตกพรักเลยนะอันนี้ก็ ถือว่า นำความรู้นำวิถีนำวัฒนธรรม ที่งดงามที่เราได้เห็นนะครับอันนี้เมื่อสักครู่ก็ได้เห็นของชาวชาสเตรทก็คือของท่านเตชานิยะ ก็รับ ปริญญาอย่างอารังการโรนะครับอย่างอลังการ อันนี้ได้เห็นนะครับว่ามี การจะรอมี ใส่ชุดครุยแต่เรียนธรรมาเนี่ยพระจะรอก็ไม่ได้ใส่ชุดครุยอะไรกับเขา นะครับแต่ที่คุยก็จะมีความรู้สึกที่มันดีเพียงแต่อยากรู้เฉยๆว่าถ้าใส่ชุดครุยมันจะเป็นอย่างไร นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการได้ สร้างความอลังการดอกไม้ ดอกกุหลาบส่วนใหญ่พม่าเนี่ยก็ใช้ดอกกุหลาบก็ไม่ค่อยใช้ดอกบัว นะครับอันนี้เราก็บอกเบญจมาศสีขาวสีเหลืองนะครับ ดอกกุหลาบซะส่วนใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ เราใช้ร่วมกันใช้ในส่วนนะครับแต่เห็นอย่างนี้ก็มีกติกาใจจะใฝ่เรียนนะ แต่มาเนี่ย ต่อสู้ด้วยตัวเองนะครับเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ส่งตัวเองเรียน อันนี้ไม่ได้ ไปทำอย่างอื่นดังนั้นกลับมาสอนก็ค่อนข้างจะเข้มๆนะไม่ใช่จืดๆก็มีบ้างที่จะให้เกิดอะไรต่างๆหลายอย่างนะครับอันนี้ก็ปริญญาโทก็หลายท่าน นะครับที่ได้กำลังถ่ายรูปเพราะว่าเพิ่งรับเสร็จแล้ว <coughs> สมบูรณ์แบบแล้ว <coughs> สมบูรณ์แบบแล้ว นะครับก็เป็นเหตุให้ได้ ความชื่นใจถือว่า รับผลแต่ว่าหลายประเทศก็รับไม่เหมือนกันที่อินเดียก็รับเดือนมีนา รับเดือนกุมภานะครับแต่ว่าที่นี่เมื่อก่อนก็รับเดือนพฤษภาคมแต่ที่นี้ก็ รับเดือนธันวาเพราะว่าเนื่องด้วยโควิด เมื่อเป็นโควิดก็เลยรับเดือนธันวานะครับรับเดือนธันวาก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นหน้าหนาวแต่ว่ามันไม่หนาวที่นี่ร้อนเหงื่อแตกพรักนะฉะนั้นก็ไหลทะลักล้น ก็มีมาแล้วนะครับอันนี้ ท่าน ปัญญานะครับอันนี้ท่านปัญญาท่านก็รับปริญญาโทนะครับที่ จะแห่แต่กระบวนนะครับที่ ถือว่าไม่ได้แห่ที่บ้านก็แห่ที่มหาวิทยาลัยก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทุกท่านก็เตรียมนะครับพิธี ที่ จะมีกระบวนแห่นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าที่วัดมีแห่บ้างหรือเปล่านะครับจะมีแห่ก็ถือว่าจะสมบูรณ์ ถือว่าเป็นส่วนดีนะต้อนรับสิ่งดีๆเข้าสู่บ้านเข้าสู่ชีวิต อันนี้เป็นปริญญาและปริญญาทางศาสนาก็จะมี ยตปริญญาปริญญาที่เราต้องรู้ในส่วนที่เป็นของอริยสัจของอะไรต่างๆทุกอย่าง เป็นอริยสัจนะครับก็จะเป็นส่วนต่างๆที่ เราจะต้องรู้แต่เราไม่รู้มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ อันนี้รู้ในส่วนที่ต้องรู้นะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญนะที่เรา ควรจะต้องรับรู้แล้วก็เรียนรู้ นะครับส่วนต่างๆ ครับนี่ก็จะมีเหมือนเทพเจ้าที่ได้แห่ได้เรียนได้ เรียนนะครับได้ทำไปในความสดใสในความสุข นี่ก็การที่ได้ตั้งกระบวน นะครับในส่วนต่างๆหลายๆอย่าง ครับก็เป็นลมจับพันนรังสีวิจัยนะครับกระบวนแห่ก็ตั้งไป ก็แห่นะครับก็เสร็จไป อย่างเรียบร้อยนะครับสิ่งที่ดีงามอันนี้นะการกระบวน ที่เตรียมแน่ แล้วก็คงจะแห่รอบนะแห่รอบเพราะว่าก็คงจะมีพิธีแห่เหมือนกับบ้านเรา นะครับสมัยธรรมาไม่ได้แห่รับยังจะไม่ได้รับด้วยซ้ำเลย รับยังจะไม่ได้รับแต่ว่าจะแห่เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สดใสสวยงามนะวัฒนธรรม ของชาวพุทธนะครับที่มีความหลากหลาย ก็เป็นการแห่การ ได้นะครับเห็นความ คนเห็นบุญค่านะความยิ่งใหญ่แต่บางคนก็ด่าก็มีอันนี้เป็นเรื่องปกติฮะคนไม่รู้จักแต่ธรรมาก็จะว่าหมาย่อมเห่าคนไม่รู้จัก แต่ไม่รู้จักเขาก็จะเห่านะครับแต่เขารู้จักแล้วเขาก็จะ ขับได้นะครับก็ชื่นชมยินดีกับส่วนที่เป็นไปในกระบวนยาว โอ้ย เราเห็นแล้วการทำอะไรการทำอะไรที่ จะต้องมีต้องเรียนต้องเป็นต้อง ได้สำเร็จสมเจตแน่นอนสมความมุ่งมั่นเป็นสมความมุ่งมั่น นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขารับปริญญานะครับอันนี้ เป็นช็อตสุดท้ายก่อนนะครับ